THLive สาวสวยไลฟ์สด ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าชมหน้าเว็บไซต์ พิมพ์ที่ Google ค้นหา thlive-app.com
ซื้อไปให้ละ มันน่าจะแบบว่าสั่งแก๊ปส่งให้ได้เนาะแบบ ข้ามจังหวัดอะไรเงี้ยหนูจะได้แบบว่าสั่ง ของกิน ส่งไปให้โกกิ เมื่อวานหนูก็บอกหน่วง อืมใช่ ใช่เมื่อวานหนูก็หน่วงพี่ไผ่สวัสดีค่ะพี่ไผ่ แต่วันนี้มันหน่วงกว่าเดิมอีก ไว้ตามมาดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตรงเตง ไก่ยังไม่ตายเลยพี่สั่งให้นาวอ่ะสดมาก <laughs> ส่งมาแบบกระตากกระตากกระตากมาเลยอะไอ้เหี้ยแบบ <laughs> พอจะฆ่ามันอ่ะพอจะฆ่ามันแม่งก็ร้องแบบกระตากกระโตกกระตากกระโตก แบบกูจะฆ่ามึงนะมึงต้องร้องขอชีวิตกูแน่เลยอะพี่ใจร้ายมากอะ รอบสอง โอ้ย พี่โตสวัสดีค่ะ ตลกอ่ะ4 นาทีแล้วเราจะไปกันแล้วนะ จะต้องแยกย้ายกันแล้วนะ เราจะเจอกันตอนคืนนะทุกคนวันเนี้ย พี่ลีโอ ฮะ ว่าอะไรนะไม่หนูบอกว่าเราค่อยคุยกันตอนกลางคืน กลับมาหักคอกับ